โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่หมู่ สี่ ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมือง จังหวัดตาก มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสามสิบเก้า คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ด คน ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ได้เปิดทำการสอนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เรามุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะในหลายมิติ ทางด้านวิชาการ และด้านทักษะอาชีพ ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนได้รับการฝึกทักษะพื้นฐานงานอาชีพ มีทักษะการดำรงชีวิต เป็นคนดี มีคุณธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ส่งเสริมงานอาชีพเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา มีกระบวนการการบริหารและการจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ บริหารงานโดยผู้อำนวยการดอกเตอร์สริงคารใจปันธา นางบุญนาคตื้อยศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวปริญญายิ้มยวน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวพรพิมลเลิศปรีชากมล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นายวิทยวัฒน์หาหอม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จเยี่ยมโรงเรียนเพื่อติดตามนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์ และทรงให้กำลังใจคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด ครั้ง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้น้อมนำคำข้อเสนอแนะมาพัฒนาอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โรงเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานระดับนานาชาติ รายการแข่งขันกีฬามวยไทย มวยสากลนานาชาติ รางวัลระดับประเทศ รางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลอันดับที่ แปด ระดับเหรียญทอง รุ่นประถมศึกษา ประเภทการต่อคำศัพท์ภาษาไทย รายการเซ็นทรัลนครสวรรค์บอร์ดเกม สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง ประเภทการต่อคำศัพท์ภาษาไทย รุ่นประถมศึกษา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ระดับเหรียญทอง รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานมหกรรมกีฬาวิชาการเพื่อการศึกษา รายการเซ็นทรัลนครสวรรค์ Education Sport สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศนายกรัฐมนตรี รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดการเดินสวนสนามยุวกาชาดระดับประเทศ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับรางวัลจำนวน ห้า รุ่น และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ จำนวน หนึ่ง รุ่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม จากวัตถุดิบท้องถิ่นระดับชั้นมัธยมศึกษา เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับกาแฟแบรนด์ดังพันธุ์ไทย รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ สิบสาม ครูผู้อารี รับมือโลกเดือดแต่ใจไม่เดือด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับครูผู้สอน คุณครูณัฐวุฒิมริสอน รางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น ด้านการส่งเสริมกิจกรรมกีฬาวิชาการเพื่อการศึกษา การต่อคำศัพท์ สมการและสูโดกุ รายการเซ็นทรัลนครสวรรค์ Education Sport สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ ครูปฐมพงษ์รีรักษ์ รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมยุวกาชาดของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเชิดชูเกียรติยุวกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทครูผู้สอน คุณครูภัทราพร รุ่งน้อย เข้าร่วมนำเสนอการแสดงศิลปะพื้นบ้าน บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นสร้างสรรค์ นักเรียนสายการเรียนวิทยาศาสตร์ เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิชาการบูรณาการ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทย หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน นำเสนอโดยผู้เรียนและเยาวชน การพัฒนาประสิทธิภาพผงสีจากใบมะแฮะ เพื่อยกระดับคุณภาพการย้อมเส้นฝ้ายธรรมชาติ ด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมผ้าทอกะเหรี่ยง ครูพรทิพย์งามทรง และครูวุฒิไกรใจยา เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิชาการ บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สาระการเรียนรู้ ธรรมชาติแห่งชีวิต โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนประจำ เป็นโรงเรียนที่รับนักเรียนขาดโอกาสทางการศึกษา นักเรียนในเขตพื้นที่บริการประจำจังหวัดตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร การรับสมัครนักเรียนมี สาม รูปแบบ คือการรับสมัครแบบเชิงรุก โดยครูไปรับสมัครนักเรียนโดยตรงถึงที่บ้าน ที่มีความยากลำบาก ยากจนมาก และขาดโอกาสในการสมัครเรียน การรับสมัครในโรงเรียนสำหรับนักเรียนด้อยโอกาส สิบ ประเภท การรับสมัครนักเรียนตามโควต้าต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้โอกาสได้รับการศึกษาที่สมบูรณ์ โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียน ประกอบด้วย การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการการเรียนรู้สูงสุด โดยครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติจริง การจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า ฝึกกระบวนการทำงานอย่างมีขั้นตอน การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้สืบค้น สืบเสาะ สำรวจ ตรวจสอบ และค้นคว้าด้วยวิธีการต่างๆ จนเกิดความเข้าใจ และการจัดการเรียนรู้แบบทดลอง เป็นการสอนที่ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ หรือทำการทดลอง ค้นหาความรู้ด้วยตนเอง ทำให้เกิดประสบการณ์ตรง ตลอดจนการเตรียมความพร้อมในการสอนพิซซ่า โดยการติวข้อสอบ การจัดตารางสอนเสริม ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และสมรรถนะในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจินตคณิตเพื่อมุ่งการเรียนที่ช่วยกระตุ้นสมอง และทำให้ผู้เรียนมีสมาธิมากขึ้น เนื่องจากได้ใช้เวลาจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในเวลาที่นานขึ้นกว่าปกติ เมื่อสมองได้รับการกระตุ้นอยู่เสมอ ก็จะช่วยให้สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำทฤษฎีบันไดเก้าขั้น บูรณาการการจัดการเรียนการสอนด้วยโคกหนองนาโมเดล เป็นแนวทางในการส่งเสริมผู้เรียนได้ปฏิบัติตามลำดับขั้น เพื่อเดินตามไปทีละขั้น ค่อยๆก้าวไปแบบยั่งยืน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม ความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้สามารถไปประกอบอาชีพ ดูแลครอบครัวและตนเองได้อย่างมีความสุข ในเวลาปิดภาคเรียนในระหว่างเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมของทุกปี นักเรียนได้ฝึกอาชีพมีงานทำในช่วงปิดภาคเรียน สถานประกอบการในที่ต่างๆตามมาตรฐานที่มีรายได้ เมื่อเปิดภาคเรียน โรงเรียนมีการส่งต่ออาชีพเรียนในระดับ ปวช และ ปวส ด้านเครื่องประดับอัญมณี ด้านธุรกิจเป็นจำนวนมาก หลากหลายสถานที่ที่จัดประกวด ใช้งานศิลปะหัตถกรรม เป็นต้น การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แปด รายการ เหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เก้า รายการ เหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับสอง สิบสี่ รายการ เหรียญทองเข้าร่วม ยี่สิบห้า รายการ เหรียญเงินเข้าร่วม สิบสี่ รายการ เหรียญทองแดงเข้าร่วม หก รายการ รางวัลเข้าร่วม สาม รายการ ไม่เข้าร่วม หนึ่ง รายการ รวมทั้งสิ้น แปดสิบ รายการ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า จังหวัดตาก จึงเกิดผลสำเร็จในการพัฒนาสร้างสรรค์ในการศึกษาสงเคราะห์สำหรับเด็กด้อยโอกาส ซึ่งผลสำเร็จที่ผ่านมาได้เกิดขึ้นกับนักเรียนโดยตรง นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีความสุข มีทักษะในการประกอบอาชีพ วันเวลาที่ผ่านไปเด็กนักเรียนได้ก้าวเป็นผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสและความหวัง เด็กนักเรียนในจำนวนมากมาย เป็นความงดงาม ความสำเร็จของพวกเขาที่ได้ก้าวออกไปสู่สังคม ออกจากครอบครัวใหญ่แสนอบอุ่น และเต็มเปี่ยมด้วยความรักความสามัคคี ความรักของครูที่มีต่อศิษย์ นักเรียนได้เติบโตขึ้น จึงได้สร้างพัฒนาตนเอง ครอบครัวและชุมชนให้ดีขึ้น มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นแหล่งพัฒนาประเทศชาติสืบไป